คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาจะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศ ที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตอนที่สาม โอ๊ย โอ๊ย ทำไม เสียงครางอือในลำคอ พร้อมกับความรู้สึกแรกคือร้อน ปวด และทรมานไปทั่วทั้งร่างกาย เพราะอะไรร่างกายนี้ถึงขยับไม่ได้อย่างที่ใจคิดเลย นี่เขาจะตายแล้วงั้นเหรอ แต่ทำไมมันทรมานขนาดนี้ ราวกับกำลังตกนรกอยู่เลย ดวงตากลมค่อยๆลืมขึ้นอย่างช้าๆ โฟกัสอยู่ที่เพดานด้านบน ซึ่งมองเห็นเป็นสิ่งแรกอย่างเลื่อนลอย นิกเมื่อมองภาพเพดานสีดำทึบอยู่สักพักก่อนจะผงกหัวขึ้นเล็กน้อย เมื่อสายตาเห็นอะไรได้ชัดแล้ว ก็กวาดสายตามองไปรอบๆบริเวณ ภาพที่นิกมองเห็นคือ ห้องนอนห้องเดิม ซึ่งอยู่ในสภาพเรียบร้อยเหมือนเดิมทุกอย่าง เพียงเท่านั้น น้ำตาที่เหือดหายไปนานแล้ว ก็ตีตื้นขึ้นมาคลอหน่วย ก่อนจะค่อยๆไหลออกมาจากดวงตาทั้งสองข้าง ทำไม ทำไมตัวเขาถึงยังไม่ตาย เพราะอะไรตัวเขาถึงยังอยู่ตรงนี้ที่เดิม ทั้งที่คนคนนั้นทรมานเราขนาดนี้ ทำไมตัวเราไม่ตายไปซะ ตายไปให้รู้แล้วรู้รอด ร่างบางขยับข้อมือ จนรู้สึกได้ถึงความเจ็บแปลบที่หลังมือ เขาจึงยกมือเล็กที่สั่นเล็กน้อยขึ้นมามอง สายตาเบิกกว้าง เมื่อเห็นว่าหลังฝ่ามือของตัวเองในตอนนี้มีเข็มฉีดยาแปะเทป เมื่อมองไปตามเส้นสายสีใสๆ ก็เข้าใจได้ว่าตนกำลังถูกให้น้ำเกลือกับยาผ่านสายพวกนี้ ถุงน้ำเกลือและยาขนาดกลาง ถูกแขวนอยู่บนเสาเหล็ก สมองของนิกเริ่มขบคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา ร่างกายของเขานอกจากจะครุ่นคิดว่าหนีออกไปจากห้องนี้ไม่ได้แล้ว สภาพตัวเองในตอนนี้มันดูไม่ต่างอะไรกับคนป่วยติดเตียงเลย บ้าจัง เราจะทำยังไงดี ยิ่งมองเห็นสภาพตัวเองแบบนั้น นิกก็ยิ่งร้องไห้ออกมาหนักขึ้น คิดถึงแม่ตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง นึกถึงหลายสิ่งหลายอย่าง จนสมองน้อยนิด ยุ่งเหยิงตีกันไปหมด เขาไม่เข้าใจว่าอีกฝ่ายจะรั้งชีวิตเขาเอาไว้ทำไม ทั้งๆที่คิดว่าจะได้ตายแล้วแท้ๆ เพราะว่าอยากจะให้เขาอยู่ รับรู้และทรมานต่อไปอย่างนั้นเหรอ หรือเป็นเพราะเขาเป็นพวกคนมีเงิน และมีอำนาจ มีอิทธิพล ที่คิดว่าจะทำอะไรกับใครก็ได้อย่างนั้นใช่ไหม เสียงประตูห้องเปิดออก พร้อมกับร่างของอินิกมาหนุ่ม เจ้าของเพนท์เฮาส์แห่งนี้ที่เดินเข้ามา สายตาของเขายังคงนิ่งเฉย แม็กมองมายังคนนอนบนเตียง ก่อนจะพูดด้วยเสียงราบเรียบ ตื่นแล้วเหรอ ได้ยินคำถามอย่างนั้น นิกก็ใช้สายตามองตอบกลับไปเช่นกัน เพียงแต่ร่างบาง จ้องกลับไปทางที่น้ำตายังอาบอยู่เต็มแก้ม และเพียงแค่แวบเดียว นิกก็หันหน้าหนีไปอีกทาง ไม่คิดแม้แต่จะตอบคำถามของอีกฝ่าย และไม่ต้องการให้อีกคนมาเห็นตัวเองในสภาพที่ไม่น่าดูเช่นนี้ แต่ถึงจะพูดอย่างนั้น ทั้งหมดมันก็มาจากผู้ชายคนนี้ นิกไม่สนใจด้วยซ้ำว่าแม็กจะถือถาดอาหารกลิ่นหอมโชยมามากขนาดไหน นิกยอมรับว่าท้องของตนกำลังหิว กลิ่นหอมๆของอาหาร เรียกให้กระเพาะทำงานมากขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ต้องพยายามหักห้ามตัวเอง จนกระทั่งถาดอาหารนั้น วางลงที่โต๊ะข้างเตียง นิกก็ไม่แม้แต่จะชายตามอง เป็นอะไร ถามทำไมไม่ตอบ หรือพูดไม่ได้แล้ว แม้จะถูกพูดจาอย่างนั้น แต่ก็ไร้การตอบรับใดๆ จากคนบนเตียง แม็กพยายามทำใจเย็น กดอารมณ์ขุ่นมัวในจิตใจลงไป เขาเป็นพวกปากไม่ดีในบางครั้ง แต่ใครจะรู้ว่าข้างในใจไม่ได้เป็นแบบนั้นไปทั้งหมด ไม่อย่างนั้นเขา เขาคงไม่ยกถาดอาหารเข้ามาด้วยตัวเอง จนถึงเตียงหรอก กินข้าวต้มก่อน จะได้กินยา ผม ผมไม่กิน คุณเอามันออกไปเถอะ กินไปแล้ว จะได้อะไร นิกตอบประโยคของตัวเองในใจ คนที่ในหัวมีแต่คำว่าอยากตาย อยากหายไปจากโลกใบนี้แล้ว ยังจำเป็นต้องสนใจกินอาหารด้วยหรอ อินิกมาหนุ่มยังพูดไม่ทันจบดี ก็ถูกร่างเล็กพูดตัดบทไปเสียก่อน ความหงุดหงิดภายในใจของเขาที่พยายามกดมันไว้ เลยปะทุขึ้นมาจนยากจะหักห้ามได้อีกต่อไป ฉันบอกให้ลุกขึ้นมากิน ฟังภาษาคนพูดไม่รู้เรื่องหรือไง นิกร้องอุทานออกมาด้วยความตกใจ แม็กเข้าประชิดร่างคนบนเตียง ยื่นฝ่ามือหนาคว้าจับเข้าที่กรามของคนตัวเล็กกว่า ก่อนจะบีบอย่างแรง จะทำละ นิกกำลังจะโวยวาย แต่ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นครางประท้วง เมื่อช้อนกระเบื้องเคลือบสีขาวไข่มุก ราคาแพงระยับ ถูกยัดเข้ามาในปาก พร้อมข้าวต้มร้อนๆ นิกกลืนข้าวต้มนั้นลงไป อย่างยากลำบาก ทั้งสำลักทั้งไอออกมา พร้อมกับรีบยื่นมือไปคว้าแก้วน้ำในถาดมากินดับความร้อนที่ลวกลิ้นโดยไม่สนแล้ว ว่าแม็กกำลังมองมาด้วยสายตาแบบไหน คนคนนี้ไม่ดูเลยหรือยังไง ว่าข้าวมันร้อน ขนาดมีควันจางๆลอยขึ้นมาให้เห็นอยู่แท้ๆ คุณทำบ้าอะไรเนี่ย ไม่เห็นหรือไงว่ามันร้อน จนเมื่อดีขึ้นแล้ว นิกก็โวยวายออกมา พร้อมกับหันไปมองค้อนใส่ แต่เขาก็ต้องหยุดการกระทำนั้นของตัวเอง เมื่อพบกับสายตาดุดันที่จ้องมาอย่างไม่ได้สนใจเลยว่าคนป่วยบนเตียงอย่างเขาจะทำสีหน้าหรือส่งเสียงโวยวายยังไง ถ้าไม่อยากโดนแบบนั้นอีก ก็รีบกินเข้าไปซะ ฉันไม่อยากให้ใครมาตายที่ห้องนี้ ห้องราคาแพงไว้สำหรับอยู่อาศัย ไม่ใช่ให้ใครมาต่อต้าน แล้ว แม็กเว้นจังหวะการพูดไปเล็กน้อย เพราะกำลังพยายามข่มอารมณ์ของตัวเองที่เริ่มหัวเสีย หากเป็นคนอื่น หรือพวกลูกน้อง เขาคงตะโกนเสียงดังไปแล้ว แต่พอเป็นนิก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงใจเย็นได้มากกว่าเดิม ก่อนปรับโทนเสียงให้เบาลง อย่าคิดว่าฉันไม่กล้า กินซะ มีมืออยู่แล้ว ก็หยิบกินเองซะ คนอย่างคุณ ปากเสีย นิกอยากจะต่อว่ามากกว่านี้ แต่สภาพร่างกายที่เป็นอย่างนี้ทำให้รู้สึกเหนื่อยเกินกว่าจะพูดประโยคยาวๆ ก็เลยได้แต่พึมพำด้วยเสียงเบา พอเงยหน้าขึ้นมองเห็นว่าโดนสายตาดุดัน และจริงจังพร้อมคำพูดข่มขู่ โอเมก้าหนุ่มก็เลิกทำตัวต่อต้านแล้วนั่งนิ่งๆ ยอมให้แม็กเข้ามาจัดโต๊ะสำหรับผู้ป่วย สอดเข้ามาใต้เตียง แล้ววางถาดอาหารลงตรงหน้า นิกลังเลอยู่ไม่นาน และเมื่อมองขึ้นมาที่ใบหน้าเจ้าของห้อง ซึ่งกำลังมีสีหน้าไม่ค่อยพอใจ นิกก็เริ่มขยับมือ ออกมาหยิบช้อนขั้นหรู ค่อยๆตักอาหารเข้าปาก บรรยากาศภายในห้องตกอยู่ในความเงียบ ต่างคนต่างไม่พูดอะไร นิกไม่พูด เพราะกำลังกินและรู้สึกกลัว บวกกับร่างกายเคลื่อนไหวไม่สะดวก เลยกินเชื่องช้า ค่อยๆตักเข้าปากทีละคำ ส่วนแม็กไม่พูด เพราะกำลังใช้สายตาจ้องอีกฝ่าย อย่างกับว่ากดดันให้กินของในถาดให้หมด พร้อมความคิดบางอย่างที่แวบเข้ามาในหัว เหมือนกระต่ายตัวเล็กๆเลย แต่ผอมไปหน่อย อะ นี่กูคิดอะไรของกูวะเนี่ย สมองไปหมดแล้วมั้ง แม็กคิดในใจ พร้อมสะบัดหัวไล่ความคิดแปลกๆออกไป ตั้งแต่ตอนแรกที่เขามาเห็นอาการของนิกแล้ว ตอนนั้นเขาเกิดความรู้สึกเป็นห่วง ทั้งที่ก่อนหน้านั้น แม็กพยายามบอกตัวเองอยู่ว่าไม่ควรมีความรู้สึกอะไรแบบนี้ กินเสร็จแล้วครับ เสียงหวานที่ยังคงแหบพร่าอยู่เล็กน้อย จากอาการไข้ที่ยังไม่หายดีเอ่ยขึ้น ทำให้แม็กเลิกสนใจสิ่งที่ความคิดฟุ้งซ่านของตัวเอง จับจ้องมองไปยังชามข้าวต้มที่ว่างเปล่า ไม่เหลือแม้กระทั่งน้ำซุปสักหยด <laughs> ดูเหมือนนายจะชอบให้คนมานั่งเฝ้า ไกแค่กินข้าว นิกได้แต่ร้องเห่ออยู่ข้างใน ก็ถูกเจ้าของห้องจ้องมองอยู่ตลอดเวลาขนาดนี้ ถ้าไม่กินข้าวเลย ก็คงโดนอะไรอีกบ้างก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ได้บอกสักคำว่าให้คุณมานั่งเฝ้าผมกิน ผมบอกแล้วว่าให้เอาออกไป นิกเมื่อเห็นอีกฝ่ายยังคงเอาแต่มองสำรวจชามอาหารของตัวเอง ก็ทั้งรู้สึกเกรงและอายเล็กน้อย ปกติเขากินข้าวอย่างกับแมวดม แต่ครั้งนี้เขาหิวมาก จนสามารถจัดการข้าวต้มชามใหญ่ตรงหน้าไปได้อย่างง่ายดาย คงเพราะไม่ได้กินข้าวมาสองวัน บวกกับมัน อร่อยกว่าชุดเบรคฟาสต์สุดสะอิดสะเอียน เยิ้มไปด้วยน้ำมันมื้อนั้นมากโข แถมรอบนี้จานชามที่ใส่อาหารมา ก็หนักๆ คงเป็นของที่มีราคาแพงมากแน่ๆ กินเสร็จแล้วก็กินยาซะ เอาแต่จ้องหน้าฉัน มันคงหายหรอก แม็กพูด พร้อมพยักหน้าไปทางถ้วยแก้วสีใสเล็กๆ ที่ภายในมีเม็ดยาหลากหลายสีอยู่หลายเม็ด เป็นการบังคับไกลๆว่าต้องกินเข้าไปให้หมด นิกทำหน้าคิดหนัก เพราะจริงๆแล้วเขาไม่ชอบการกินยาเลย อาจจะเข้าขั้นเกลียดด้วยซ้ำ รสชาติขมแบบนั้น ไม่ว่าใครก็คงเมิน แถมยังมีหลายเม็ดขนาดนี้ กว่าจะกินทั้งหมดเสร็จ เขาคงอ้วกออกมาซะก่อน แต่พอเงยหน้ามองแล้ว เจอสายตากดดันจากแม็ก ที่เอาแต่จ้องไม่เลิก ร่างเล็กก็รีบหยิบถ้วยยากับแก้วน้ำเอาไว้ในมือ แม้ว่าจะเกลียดการกินยาขนาดไหน แต่เมื่อชั่งน้ำหนักกับความกลัวในหัวใจที่มีมากกว่า เขาจึงตัดสินใจว่ายอมกินยาคงดีกว่า โดนคนตรงหน้าจับยัดปากแบบเมื่อกี้อีก แต่การกินยาก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายสำหรับเขาเลย นิคครุ่นคิดอยู่สักพัก ก่อนจะใช้นิ้วค่อยๆหยิบยาขึ้นมาหนึ่งเม็ด ชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง ถึงนำมันเข้าปาก แล้วรีบกินน้ำตามเข้าไป แหละ รสชาติมัน พอเม็ดแรกเข้าปากและกลืนลงไป ความขมปร่าที่ติดอยู่บนลิ้น ก็ทำให้คนตัวเล็กต้องร้องแหวออกมาเบาๆ จนแทบอ้วกอาหารที่เพิ่งกินไปออกมา แต่เขาก็พยายามกินยาด้วยวิธีเดิมแบบนั้นต่อไป ทีละเม็ดทีละเม็ดจนกระทั่งยาหลายเม็ดภายในแก้วหมดลง เรื่องมาก ทั้งข้าวทั้งยา แค่ยัดยัดใส่ปากไปก็สิ้นเรื่อง ในที่สุด นิกถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ไม่มีเม็ดอะไรอยู่ในมือแล้ว จากนั้นก็เงยหน้ามองเจ้าของห้องอีกครั้ง คนคนนี้พูดจาไม่ดี ปากเสียอยู่นั่น พอเห็นแก้วยาที่ว่างเปล่าแล้ว เจ้าของเรือนผมสีเฮเซลนัทก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก <laughs> ก็แค่นั้น ทำเรื่องมากอยู่ได้ กินกินเข้าไปไม่ทำให้ถึงตายหรอก หรือว่าอยากตะ แม็กนิ่งไป เมื่อเกือบหลุดพูดคำไม่ดีออกมา นิกได้ยินอย่างนั้นก็ชะงักไปนิดหน่อย เขายอมรับว่าก่อนที่แม็กจะเข้ามา ก็มีความคิดแบบนั้นอยู่หลายครั้ง ถ้าจะพูดให้ถูกต้อง บอกว่านิกคิดถึงเรื่องตาย ความตาย อยากหายไปจากโลกนี้ อยู่แทบทุกวันอยู่แล้ว แต่มันไม่ใช่ความผิดของแม็กหรอก ที่เขาพูดออกมาแบบนั้น เพราะคนคนนี้ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง ดวงตากลม จ้องมองไปยังคนที่นั่งมองเงียบๆ อยู่ข้างเตียงมานาน ที่ตอนนี้อีกฝ่ายยิ้ม พร้อมกับหัวเราะในลำคอออกมาเบาๆ เขาคงพยายามเปลี่ยนสีหน้า และไม่พูดคำแย่ๆออกมาอีก คือ ขำอะไร มีอะไรน่าขำมากนั้นหรือไง คนอย่างคุณ สนุกหรือไงครับ ที่ทำให้ผมต้องหัวร้อนแบบนี้ เปล่า แค่ตลกคนที่ไม่ชอบกินยา จนต้องมานั่งกินทีละเม็ดเหมือนเด็กน้อย แล้วยังไง นิกหน้าแดงออกมาด้วยความเขินอาย เมื่อถูกล้อเลียนแบบนี้ แต่เขาก็ทำได้เพียงนิ่งเงียบ ไม่ตอบโต้อะไร เพราะกลัวว่าจะไปทำให้อีกฝ่ายอารมณ์เสียขึ้นมาอีก เกิดคราวนี้แม็กพูดจาไม่ดี จนกระทบเข้ากับใจของเขา เขาคงได้คิดอยากตายขึ้นมาอีก บรรยากาศภายในห้องเงียบลงอีกครั้ง เพราะแม็กเอาแต่นั่งจ้องเขาโดยไม่พูดอะไรออกมา นิกได้แต่เกิดเครื่องหมายคำถามในหัว และสงสัยมากว่าหน้าเขามันมีอะไร อีกคนถึงได้เอาแต่มอง และจ้องอย่างกดดันอยู่ตลอด นิกรู้สึกอึดอัด แต่ก็ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงต่อไปดี สุดท้ายเขาจึงตัดสินใจ นอนลงดึงผ้าห่มขึ้นมาจนถึงคอ หันหนีไปอีกทาง แล้วแกล้งหลับไปซะเลย จะได้จบเรื่องจบราว โอเมก้าหนุ่มแกล้งหลับพยายามไม่ส่งเสียงอะไรออกมา ไม่กล้าหันไปมองด้วยว่าแม็กกำลังมองอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า แต่พอผ่านไปสักพัก เขาก็เริ่มรู้สึกง่วงขึ้นมาจริงๆ เพราะความเพลียจากพิษไข้และตัวยาที่ออกฤทธิ์ สติสัมปชัญญะของเขาเลยเริ่มริบหรี่ เอ่อ เอ่อ อะไรกัน อะไร แต่เขาก็ต้องสะดุ้งเมื่อรู้สึกถึงความเย็นบางอย่างที่สัมผัสโดนแขน ก่อนที่ความเย็นนั้นจะลูบไล้ไปทั่วทั้งแขน และลามไปจนทั่วร่างกาย มันทำให้เริ่มรู้สึกหนาววาบขึ้นมา ด้วยยังง่วงตาปลือ สมองไม่เต็มร้อย เพราะยาที่กินเข้าไป เลยไม่ได้รู้สึกตัวอะไรมาก นิกปรือตามองอย่างสลึมสลือ จึงเห็นว่าเป็นแม็กที่กำลังใช้ผ้าขนหนูสีขาวผืนเล็ก จุ่มลงไปในกระมังใบเล็ก ก่อนจะบิ่นน้ำแล้วนำมาเช็ดร่างกายของเขา สงสัยเขาคงจะเป็นไข้จนเพี้ยน และตาฝาดไปซะแล้ว คนอย่างแม็กน่ะเหรอจะมาทำเรื่องแบบนี้กับเขา ที่ก่อนหน้านั้นยังเอาแต่กดดันจ้องเขาให้กินข้าวกินยา พูดจาปากเสียอยู่เลย โอเมก้าหนุ่มคิดแค่นี้ก็ผล็อยหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า แล้วรู้สึกสบายตัว เขาไม่สนแล้วว่าตอนนี้ร่างกายจะเป็นยังไง หรือถูกใครทำอะไร เสียงน้ำดังขึ้นอยู่ภายในห้องน้ำสักพักก็เงียบไป ก่อนจะปรากฏร่างหนาของอินิกมาหนุ่มที่เพิ่งนำกะละมังไปล้าง เดินไปตากผ้าเช็ดตัวผืนเล็กที่ระเบียง แล้วเดินกลับมานั่งลงบริเวณข้างเตียง ในตาสีรัตติกาล มองไปยังคนตัวเล็กที่นอนหลับอยู่บนเตียง ฟังเสียงจังหวะหายใจที่คงที่นั้น พร้อมๆกับมือมองไปทั่วใบหน้าขาวนวลที่ยังคงแดงก่ำอยู่เล็กน้อยจากพิษไข้ เขาไม่เข้าใจว่าตัวเองจะมานั่งจ้องอีกฝ่ายอยู่แบบนี้ทำไม ทั้งที่ยังมีงานต้องทำอีกมากมาย แต่เขากลับอยากทำเพียงแค่นั่งจ้องใบหน้าสวยหวานนี้ต่อไปเงียบๆ ในหัวสมองที่มีเรื่องมากมาย ทั้งงาน ทั้งบอดี้การ์ด ลูกน้อง แต่ในนั้นกลับมีเรื่องของนิกอยู่ด้วย แม้กำลังคิดว่าตัวเขาเป็นบ้าหรือว่าเพี้ยนไปแล้วหรือเปล่า ที่ผ่านมาคนอย่างเขาไม่เคยทำอะไรแบบนี้ให้ใครมาก่อนเลย เพราะสังคมของพวกมาเฟีย ถ้าไม่ตายก็แค่รอด และการรอดชีวิตก็เท่ากับต้องดูแลตัวเอง หรือว่าจริงๆแล้ว ภายในใจของเรากำลังเป็นห่วง บ้านะ มันไม่ใช่แบบนั้นหรอก มึงคิดเยอะไปหรือเปล่า เขาพึมพำบ่นกับตัวเอง พร้อมกับไล่ความคิดนั้นออกไปจากหัว คนอย่างเขาเนี่ยนะ จะมาใจอ่อน รู้สึกเป็นห่วงเชลยที่ตัวเองเป็นคนจับมา ไม่มีทาง และมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นไปได้ ก็แค่ไม่อยากให้อีกฝ่ายทรมานแค่ครั้งเดียว และตายไปง่ายๆเสียก่อน ใช่ ต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆ ถึงจะคิดแบบนั้น แต่ฝ่ามือหนาที่ไม่รู้ว่าเผลอยื่นออกไปตอนไหน กลับกำลังลูบไล้ไปบนผิวแก้มเนียนนุ่มเบาๆ ทำไมความคิดในหัวที่พยายามห้ามตัวเอง กลับสวนทางกับการกระทำที่มันออกมาเองอยู่หลายต่อหลายครั้ง แม่ครับ แม่อยู่กับผมนะ แม็กชะงักมือ เมื่อได้ยินเสียงครางอือเบาๆ จากร่างเล็ก เสียงเล็กงึมงำถึงแม่ตัวเองอีกต่างหาก สงสัยคงจะละเมอ เพราะพิษไข้ อย่า ไม่เอา ถึงผมจะอยากตาย แต่ก็ ไม่ อินิกมาหนุ่มชะงักมือของตัวเองขณะนอนหลับ นิกยังพูดถึงเรื่องความตายออกมา มันเป็นเพราะเขาพูด เลยทำให้นิกเก็บเอาไปฝัน หรือมันเป็นเพราะจริงๆแล้ว คนบนเตียงคิดอย่างนั้นมาก่อนตั้งแต่แรก เมื่อดึงความคิดตัวเองกลับมาปัจจุบัน แม็กลูบไล้แก้มนิ่มไปอีกสักพัก ราวกับต้องการจะปลอบประโลม ฟุบแต่แม็กก็ต้องตกใจ เมื่ออยู่ๆคนตัวเล็กก็ซุกก้อนแก้มนุ่ม เข้าหาฝ่ามือของเขา อุ่นจัง อยู่กับผมนะ ห้ามไป ร่างเล็กละเมอพูดออกมาเบาๆ แม็กนิ่งเงียบจ้องมองฝ่ามือของตัวเองที่ถูกยึดไปซุกไซความรู้สึกหลากหลายก่อตัวขึ้นมาในจิตใจของเขา แม็กมองมือของตัวเอง สลับกับใบหน้าสวย ทำแบบนั้นอยู่สักพัก สุดท้ายชายหนุ่มก็ตัดสินใจดึงมือของตัวเองออกมา ก่อนจะลุกขึ้นเก็บถาดอาหาร แล้วหันหลังเดินออกมา แต่ก่อนที่จะปิดประตู แม็กก็แอบมองไปที่ร่างเล็กบนเตียงอีกครั้ง เขาไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมถึงรู้สึกห่วงอีกฝ่าย จนต้องมานั่งเช็ดตัวให้ ทั้งที่สามารถจ้างเหล่าแม่บ้านมาทำแทนได้แท้ๆ เพราะว่าห่วงไม่อยากให้ใครเห็นร่างกายของคนตัวเล็กงั้นเหรอ หรือเป็นเพราะในใจของเขากำลังเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่กันแน่ กูคงจะบ้าไปแล้วจริงๆ ไอ้แม็กนะไอ้แม็ก มึงเป็นอะไรของมึงวะ แม็กพึมพำกับตัวเองแค่นั้น ก็ตัดสินใจปิดประตู แล้วหันหลังเดินจากไป
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้
สนุกกันไหมครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม